ขอเดชะ ขัตติยะองค์ภูมิพล โปรดดานดลพระราชทานนามา ราชภัฏ พร้อมใจศรัทธา
ครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในโอกาสที่ครบรอบ 90 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งในปี 2467 ตั้งแต่แรกนั้นเป็นโรงเรียนฝึกหัดครูกสิกรรม พัฒนาวิวัฒนาการมาสู่วิทยาลัยครูเชียงใหม่ สถาบันราชภัฏเชียงใหม่ และก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในปี 2547 ก็ขอแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ 90 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
งามเอ่ยมหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ แสนสี วิไลงามพร้อมฤไพรพราวตา ฟ้าแดนรักว่างหนักหนา ทั้งพานาแนวป่าไพรนภาสดใส เรืองรอง เมืองแม่